จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับถังไนโตรนะครับ ซึ่งก็คือถังสีดำๆตัวเนี้ยที่ติดอยู่ที่ปั๊มอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีถังตัวนี้ นะครับ หรือว่าจะเรียกว่าถังแรงดันก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นถังสำหรับ ช่วยเรื่องแรงดันน้ำแต่ว่าตัวเนี้ย เวลาเสียครับเราจะเช็คง่ายๆ ปั๊มน้ำเรานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยครับมันจะ มีอาการทำงานตัดทำงานตัดเป็นจังหวะ นะครับ บางทีเหมือนน้ำรั่ว หรือว่าเราไม่ได้เปิดน้ำนะครับ มันมีจังหวะทำงานตืด อย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัดจึ๊บเข้าไปนะครับ แต่อันนี้เนี่ยอย่างนี้ครับ มันก็จะมีจังหวะทำงานแบบนี้นะครับ เวลาไม่ใช้น้ำเปิดตัดเปิดตัดเป็นจังหวะ บางทีก็ ห่างบางทีก็ถี่ นะครับ ก็ตัวนี้ผมจะเปิดให้ดูนะครับ โดยที่ผมจะปิดการทำงานของปั๊มก่อน โดยที่ผมจะใช้ smart switch ในการเชื่อมต่อครับ ทูย่าในการปิด ตัดการทำงานเรียบร้อยแล้ว ปั๊มหยุดทำงาน นะครับ ผมจะปิดน้ำด้วย นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับ ก็วิธีเช็ค เจ้าตัวถังแรงดัน หรือว่าถังไนโตรตัวนี้ง่าย นะครับ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆ หาได้ใกล้ตัว นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวเก่าก็จะมีตรงนี้ ผมจะเอาดึงมาดูใกล้ๆ ผมจะใช้ตัวนี้มันเป็นยี่ห้อของ เคนโตนะครับ ก็เป็นแบรนด์จีนราคาถูกๆเหมือนกัน ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้แรงดันค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็ใช้มาค่อนข้างทนเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้มี thermofuse ก็เวลามันร้อน เคยหลายทีแล้วมันร้อนจนตัดเลยครับ เพราะว่าทั้ง ถังน้ำแท้งตัวนี้ครับ น้ำหมดแห้งไปมันก็ทำงานจนตัด นะครับ ระบบ safety ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ด้วย นะครับ นะครับ ตัวนี้เช็คไม่ยากครับ ไขออกมาเลย บิด ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ใช้แรงนิดนึง นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แน่นอะไรมาก น้ำพุ่งน้ำพุ่ง เปิดน้ำออกก่อนแล้วกัน ระบายน้ำทิ้งไปนะครับ ปิดน้ำขาเข้าผมมี ตัว วาล์วปิดน้ำขาเข้า อาจจะเปียกนิดนึงนะ นี่ครับ ถังน้ำแรงดันตัวเก่า มีสวิตช์มีสติกเกอร์ นะครับ ก็ตัวนี้แบรนด์มันเป็นของเคนโตเคนโตก็คือแบรนด์จีนตัวหนึ่งนะครับ ข้างในก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นสนิมเห็นไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าใครถามว่าซื้อยี่ห้ออื่นมาใส่ได้ไหมไม่แน่ใจนะครับ ใครที่มีความรู้หรือเคยทำนะครับ อันนี้รบกวนคอมเมนต์บอก ข้อมูลกันได้นะครับ อันนี้จะขอขอบคุณมาก นะครับ ใช้ง่ายๆอย่างนี้ นี่นะครับ เราใช้หยอดจิ้มลงไป หลอดจิ้มลงไปเห็นไหมหายไปขนาดนี้เลย ผมจะหักให้ดู นะครับ นี่มันลึกลงไปขนาดนี้เลยนะ ผมจะจิ้มของใหม่ให้ดู นี่ นะครับของใหม่มันเข้าแค่นี้ครับ นี่ครับ ซึ่งตัวนี้ครับจริงๆคือมันมีช่องเติมลมด้วยแล้วก็ตรงนี้มันจะเติมไนโตรเจนเข้าไป นะครับที่เขาบอกว่าถัง ไนโตรก็คือมันเติมก๊าซไนโตรเจนเข้าไปเพื่อไปช่วยรับปรับแรงดันด้านในก็จะเป็นยาง นะครับชั้นยาง อันนี้ผมก็เลยใส่ของใหม่เข้าไปเลยแล้วกัน ผมเคยเติมตัวลม ที่เติมลมรถธรรมดาเข้าไปมันก็ใช้ได้สักพักหนึ่งนะครับแต่พอส่วนใหญ่ที่เสียครับก็คือมันจะรั่วนะครับตัวยางหรือซีลเก็บลมข้างในมันจะรั่วนะครับให้เราเติมยังไงสุดท้ายมันก็รั่วอยู่ดี สุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่ดีนะครับซึ่งตัวนี้ผมซื้อมา ตรงกับแบรนด์เลยราคาประมาณ200ครับก็ถือว่าใช้ได้นาน ใช้ได้ประมาณปีครึ่ง2ปี แล้วแต่แบรนด์นะครับส่วนใหญ่ใคร ใช้มิตซูเขาซื้อมิตซูมาใส่ นะครับมันก็ใช้ได้แต่ว่าผมไม่แน่ใจตัวนี้ใช้มิตซูได้เปล่า เนี่ยมันก็ใช้บิดเข้าไป แค่นี้เปลี่ยนเสร็จแล้วเห็นไหมครับซึ่งตัวนี้ผมเคยเติมลมแล้ว ผมจะ เปิดสวิตช์ควบคุมน้ำ ให้ปั๊มทำงานให้ดูนะครับ ปั๊มทำงานแล้ว เสียงมันจะเป็นคนละแบบนะครับเมื่อกี้เสียงมันจะตื้อๆเพราะว่ามันไม่สามารถช่วย control หรือว่าเก็บน้ำได้ แต่ตัวเนี้ยคือลมมันหมดแล้วเมื่อกี้จิ้มให้ดูนะครับ ลึกเลยก็คือหมดพอเติมลมปุ๊บมันก็จะใช้ได้สักพักหนึ่งนะครับใครที่ <laughs> เหนื่อยเลย เนี่ยครับเห็นไหม จิ้มหลอดให้ดูเลยมันเข้าไปลึกนะครับเมื่อกี้พอถังลมเต็มครับมันจะแค่นี้เอง นะครับมันจะช่วยรักษาระดับแรงดัน นะครับมันจะช่วยรักษาระดับของแรงดันน้ำ สำหรับปั๊มได้เพราะว่าตัวนี้มันจะมีการควบคุมแรงดัน ของปั๊มอัตโนมัติไว้ตลอด แค่นี้ครับเปลี่ยนง่ายมากนะครับ ราคา200กว่าบาทผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ใครที่มีอาการนะครับลองไปหาสั่งซื้อได้ผมจะทิ้งไว้ให้ หลายๆตัวเลยเนาะโอเค ก็วิธีซ่อมเช็คง่ายๆแค่นี้ครับใช้หลอดจิ้มดูหรืออะไรก็ได้อย่าที่มันแหลมเกินไปเดี๋ยวทิ่มทะลุนะครับแค่นั้น โอเคครับแค่นี้ครับเจอกันใหม่ครับ